โอเค
ครับสวัสดีครับพบกับอุ๊บ วิริยะ ชาแนลนะครับอยู่ที่ร้านเปิ้ลน้ำถังเหรอ <laughs> เป็นถังเบียร์หรือถังอะไรเนี่ยใหญ่มากเลยวันนี้อยากกินมะพร้าวอีกว้ายว้ายอยากกินมะพร้าวอีกนะครับรับเลยรับเลยรับ <laughs> มามาตามมาเลยมานี่มาดูมะพร้าวอ่านี่ นี่มานี่มาตรงนี้เลยมาตรงนี้ไปมาตรงนี้ไปเลยเห็นหน้าร้านเห็นไหมคนเต็มเลยเนี่ยร้านเปิ้ลอยู่ตรงระหว่างตะวันนากับเดอะมอลล์บางกะปินะครับเป็นร้านมะพร้าวปั่นที่อร่อยที่สุด <laughs> ยศ <laughs> วันนี้ต้องกินมะพร้าวปั่นปั่นหรือยัง
ปั่นมะพร้าวด้วยนะปั่น
มามาเลยมาเลยเนี่ยตรงนี้บรรยากาศสวยมากตามมาเลย นี่อ่าตรงนี้ นี่มะพร้าวเยอะ วันนี้นี่น้องอะไรนะ
อ้วน
น้องอ้วนเหรอฝีมือปั่นอร่อยมากกินต้องติดใจก็ต้องมากินต่อทำไมตัวใหญ่จังเนี่ยเปิ้ลนี่นางไหเหรอนางไหในอดีตเหรอเป็นนางนางโอ่งนางหม้อนางกระมังดีกว่าทำไมต้องมาเปลี่ยนกันเดี๋ยวก็โอ๊ยตายแล้ว อ่ะงั้นก็เหนื่อยมากแต่อร่อยกินแล้วก็ไม่ต้องกินข้าวเลยอยู่ทั้งยาวฝีมือโอเคใช้ได้นะครับใครได้ไปเป็นเมียเก่งเลยนะปั่นทั้งวันเลย ปั่นให้ผัวกินทั้งวันเลยนะครับก็นี่นะครับมาเดี๋ยวไปชิมให้ดูอ่ะจับ นี่นะสวยมากไม่ใช่เสื้อลายดอกรับเทศกาลสงกรานต์ที่พอร์ตมาจากประเทศไหน
ประเทศลาว้
โอ ทำมาจากสปปลาวเห็นไหมนางงามลาว ฮะ อันไหนอะ
มีหลายคนก็ไป
เดินไปอีกเหรอเดินไปทำไมอะเดี๋ยวเจอ <laughs> นี่นะครับมาซื้อกันนะครับราคาไม่แพงปั้นน้ำถังนะฮะโอเคเดี๋ยวไปกินตรงนู้นกินให้ดูอ่ะเดี๋ยวนี้ก็โอ้ตายแล้วนี่เขาแช่น้ำเป็นมะพร้าวตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่นี่เห็นไหมนี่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 ถ้ามีเขาเอาน้ำมะพร้าวก่อนเดี๋ยวมะพร้าวนี่ผสมกันเลยใส่กันเน้นๆไปกินที่อื่นไม่อร่อยเลยนะไปกินตามโรงแรมหรูอะจืดชืดใสอย่างกับน้ำล้างหัวล้านนี่ยายเปิ้ลนี่มีผัวเป็นวินหล่อเดี๋ยวได้ผัวเด็ก <laughs> อ่ะเดี๋ยวกินตรงนี้อ่ะโชว์อ่ะเดี๋ยวจะกินให้ดูอ่ะเธอไป
เรียกผัวเด็ก
รสชาติยังโอเคนะฝีมือไม่ตกเลยอร่อยมาก
ค่ะ ค่ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมง
ขายเจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
เหรอโอ้โหตื่นแต่เช้าเจ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
ค่ะ
อ่าไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
โอ้ยอย่าเอานมมาโดนมือ <laughs> มาเบียดอยู่ได้ก็ราคาเท่าไหร่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทคุณภาพเทียบเท่าโรงแรมห้าดาวเลยโอ้โหเก่งมากนะไม่ฝ่ายชายชายก็เก่งนะวันก่อนอ่าน้องน้องผู้ชายทำให้สองวันที่น้องผู้หญิงติดใจนี่ทำน้ำอะไรนะ
เนื้อเยอะ
น้ำมะนาว
มีเยอะแยะเลยมันโอ้หน้าร้อนจะต้องขายดีมีน้ำมะนาวน้ำบ๊วยน้ำแตงโมสารพัดเลย
น้ำแตงโม น้ำกล้วยปั่น
น้ำกล้วยปั่น แล้วน้ำหัวปั่นมีไหม
มีค่ะ
น้ำหัวปั่นอาไปทอนตังก่อนมัวแต่เมาส์ไปทอนตังเอาเงินก่อนนะครับก็อย่าแล้วร้านหลุยก็มีอะไรไปโชว์ร้านหลุยหน่อยนะได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
อ่ามามาโชว์ร้านหลุยหน่อยนึง
ไปโชว์ร้านหลุยค่ะ
ไป อ่ามาหลุยมาอ่าร้านหลุยมาอีกคนถ่ายมานี่ต้องแบ่งเบาแบ่งปันกัน นี่ถ่ายถ่ายหน้าร้านเนี่ยของเห็นไหมนมสดเน้นๆเลยเห็นไหมนี่นี่นะ
ถ่ายเอาลูกค้าหน่อย
มาเลยโอ้ยลูกค้าเต็มไปหมดเลยนะขายดีมากเยเปิ้ลเนี่ยนะ
ลองไกลลูก
น้ำปั่น บางทีก็ไปปั่นหัว มานี่เลยเดี๋ยวค่อยขายต้องตามให้พรุ่งนี้ นี่ร้านนี้ก็มีขายอะไรบ้างร้านนี้ขายอะไรบ้างขายอะไรนี่ร้านยายหลุยคนถือเนี่ยขายอะไรบ้างไอติม
มะพร้าว
มะพร้าวไอไอศครีมมะพร้าวอ่อนแล้วมีอะไรอ่ะน้ำปั่นก็มีใช่ไหม
น้ำปั่นก็มี
เออวันหลังเขาไปกินแล้วนี่นี่อุ้ยน่ากินมากเลยเนี่ยอะไรเนี่ยอ้ายสวยมากเลยเดี๋ยวขอจับหน่อยเขาเรียกอะไรคะอุ้ยน่ากินน่ะนี่โอ้ย
อะไรคะอะไรคะ
อะไรอ่ะเขาเรียกไอ้ไส้กรอกป่ะ
ไส้กรอก
ไส้กรอกหมูนะครับไอ้ชุดเท่าไหร่คะ
ไม้ละสิบสองบาท
ฮะ นี่รับมาจากไหน
ตลาดบางกะปิ
ตลาดบางกะปิโอ้โหนี่เด็ดร้อนๆเลยมีข้าวเหนียวมีหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้งเท่าไหร่
สิบบาท
ผักอ่าไม่ไม่มีนั่นหรอผักกาดมีไหม
ยังไม่มา
อ๋อยังไม่ได้ไปซื้อแต่นั่งกันหน้าแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขายดีนะฮะก็อย่าลืมนะฮะนะสองร้านนี้ร้านคุณหลุยเนี่ยถ่ายหน่อยนี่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 นางหลุยอุ้ยหน้ามืดเลยไปตรงนี้ หน้ามืดอ่านี่คือหลุยนะเป็นกระเทยรุ่นแม่เลย ทำงานก็เลี้ยงผู้ชายหมดเอ้ยเลี้ยงพ่อนี่นี่นี่นะมาซื้อได้บอกเป็นแฟนคลับพี่อุ๊บแล้วก็ราคาพิเศษนะครับโอเคอ่ะอ่ะถือนี่เดี๋ยวจะปิดละ จะถ่ายยับก็ดีหน่อย มามาตรงนี้ อ่าคุยกับผู้ชายเหรอ อ่านี่อย่าลืมนะครับมาซื้อได้นะครับเจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มกับเปิ้ลน้ำขังแล้วก็หลุยไอศกรีมมะพร้าวอ่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่ง subscribe กับช่องอุ๊บ วิริยะ ชาแนลแล้วพบกันอีกคอนเทนต์หน้านะครับบ๊ายบายยิ้มหน่อยอ่ะเดี๋ยวลูกอีกหนึ่งคน อ้าย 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 รับ รับเร็ว รับเร็วรับรับอย่าเปิ้ลรับเปิ้ลอย่าเปิ้ลรับรับ รับเลยรับ โอเคปิดได้ครับปิดได้เลย ปิดเลยกดแรงๆ